สวัสดีนะคะ วันนี้เรามารู้จักประโยชน์ของผักวอเตอร์เครสกันนะคะ บางคนรู้จักแล้วว่าวอเตอร์เครสมีประโยชน์อะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะยังไม่รู้วอเตอร์เครสบางคนก็เรียกว่าผักสลัดน้ำนะคะวอเตอร์เครสนี้กลุ่มคนรักสุขภาพชอบรับประทานเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าอุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิด ก็อย่างเช่นธาตุเหล็ก แคลเซียม วิตามินต่างๆ และที่สำคัญนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนอกจากนี้แล้วก็ยังเชื่อกันว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นอีกด้วย โดยเฉพาะสรรพคุณในการรักษาโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่สนใจของบุคคลส่วนมากเลยนะคะ ผักวอเตอร์เครสนี้ถูกจัดให้เป็นผักประเภทราชินีผักเลยนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์อย่างมหาศาลน่าเหลือเชื่อนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะวอเตอร์เครสเป็นผักที่กินง่ายๆนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นฉุน ผักวอเตอร์เครสนี้ส่วนใหญ่ก็จะนิยมรับประทานสดๆ ก็อย่างเช่น เอามาทานเป็นสลัดนะคะ เอามาทานกับส้มตำ ทานกับน้ำพริก สอดไส้ในแซนด์วิชนะคะ หรือบางคนก็นำมาตกแต่งในจานอาหาร รับประทานได้กับอาหารหลากหลายชนิด นอกจากรับประทานสดแล้ว บางคนก็เอามาทำเป็นแกงจืด ต้มซุปนะคะ ผัดไฟแดง หรือบางคนก็ชุบแป้งทอด อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ วอเตอร์เครสนี้นะคะ ถ้าเรารับประทานในปริมาณ 100 กรัม ก็จะให้พลังงานกับเราประมาณ 11 แคลอรี่นะคะ วอเตอร์เครสที่สำคัญเลยเป็นผักที่ไม่มีไขมันนะคะ ปราศจากไขมัน เพราะฉะนั้นประโยชน์ต่างๆที่เราพูดมานั้น เราก็มาดูกันนะคะ อย่างเช่นวิตามินในวอเตอร์เครสนั้นมีวิตามินอะไรบ้าง วิตามินที่สำคัญเลยก็คือวิตามิน A วิตามิน C นะคะ ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของร่างกายของคนเรา และการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะคะ รวมถึงวิตามิน K ที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว นอกจากนี้แล้วนะคะ แร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ใน วอเตอร์เครสนะคะ ก็เช่นแคลเซียม ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกโพแทสเซียมนะคะ ช่วยปรับความสมดุล หรือว่าความดันโลหิตให้เป็นปกตินะคะ ธาตุเหล็กช่วยในการผลิตเม็ดเลือดแดง แมงกานีสนะคะ ช่วยในการทำงานของสมองและระบบประสาท นอกจากนี้แล้วนะคะ วอเตอร์เครสก็ยังเป็นผักที่ช่วยในการระบบย่อยอาหาร ช่วยในการระบบขับถ่าย คนไหนที่ไม่ค่อยถ่ายนะคะ หรือว่าอาหารที่ย่อยยากก็ควรรับประทานวอเตอร์เครสนะคะ เพราะเป็นผักที่ย่อยง่ายนะคะ ต่อไปสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ อันนี้ช่วยในการกระบวนการช่วยต่อต้านนะคะ กระบวนการเกิดสารอนุมูลอิสระ หรือการอักเสบในร่างกายนะคะ ซึ่งการอักเสบของในร่างกายของคนเรานั้นถ้าเกิดการอักเสบแล้วเกิดการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาจะทำให้ร่างกายเรานั้นเกิดเป็นโรคร้ายต่างๆได้อย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะ หรือบางคนก็เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ บางคนเป็นโรคเบาหวาน และที่สำคัญบางคนก็เป็นต้อกระจกตานะคะ หลังจากเราทราบประโยชน์ของวอเตอร์เครสไปแล้วต่อไปเราก็มาดูวิธีการทานผักวอเตอร์เครสกินอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ อันดับแรกเลย เราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าผักที่เรานำมากินนั้นใช่วอเตอร์เครสหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในประเทศไทยเรานั้นมีผักหลากหลายชนิด และมีผักชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกันคือเรียกว่าผักเป็ด ผักเป็ดนะเป็นผักคนละตระกูลกับวอเตอร์เครสเลยนะคะ แต่มีลักษณะคล้ายกัน วิธีการตรวจสอบวอเตอร์เครสใบวอเตอร์เครสนั้นนะคะก้านต้องยาว ใบขนาดใหญ่ประมาณเท่าใบโหระพาเลยนะคะ ต่างตามรูปของเรานะคะ ใบใหญ่นะคะ และขนาดค่อนข้างกลม ใบสีเขียวเข้ม ส่วนผักเป็ดนั้นจะเป็นใบลักษณะเรียวเล็กนะคะ ต่างกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เวลาเราเก็บวอเตอร์เครสมาทาน ควรจะเก็บมาแล้วล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเราปลูกกับดินมันอยู่ใกล้ดิน อาจจะมีเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ ติดมากับผักก็ได้ เพราะฉะนั้นเรานิยมทานสดๆอยู่แล้ว เราควรจะล้างให้สะอาดก่อนรับประทานนะคะ ข้อควรระวังข้อต่อไปนะคะ ผู้ที่แพ้ผักในตระกูลกระหล่ำนะคะ ไม่ควรรับประทานวอเตอร์เครสแบบสดๆนะคะ และโดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะโรคไทรอยด์นะคะ เพราะวอเตอร์เครสนั้นจะไปยับยั้งฮอร์โมน จนเกิดปัญหาคอพอก หรือว่าเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะเสี่ยง เกี่ยวกับภาวะโรคไทรอยด์นะคะ เราก็แนะนำให้นำวอเตอร์เครสนั้นไปนึ่งนะคะ ไปลวก หรือใส่ไมโครเวฟอุ่นก็ได้ เวลานำไปทำอาหารนั้น ก็ควรใส่อาหารแล้วก็ไม่ให้เดือดนานเกินไป เพราะจะทำให้เสียคุณค่าทางอาหาร ยกตัวอย่างเช่นเราทำแกงจืดนะคะ พอแกงจืดเดือดเสร็จแล้วปรุงรสเสร็จแล้ว เราก็นำวอเตอร์เครสใส่ลงไปแบบสุดท้าย ปิดฝาแล้วก็ยกลงนะคะ ถ้านำเข้าไมโครเวฟก็ใช้ประมาณ 1-2 นาทีก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมากเกินไปคุณค่าทางอาหารมันก็จะถูกทำลายไปหมด วอเตอร์เครสนะคะ ถึงจะมีประโยชน์แต่ก็มีโทษเหมือนกัน คือเราไม่ควรรับประทานมากเกินไปนะคะ ถ้ามากเกินไปจะทำให้เราเกิดอาการท้องอืด ท้องไส้ปั่นป่วน หรือบางคนนะคะ ส่งผลต่อไตนะคะ ไตอาจจะเป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นจึงควรกินแต่ ปริมาณพอดีนะคะ ไม่มากเกินไปนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา และบุคคลต่อไปนี้นะคะ หากเป็นไปได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานวอเตอร์เครสนะคะ เช่นเด็กนะคะ เพราะอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 4 ปีนะคะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ หญิงตั้งครรภ์เนื่องจากทำให้มีเลือดออกทางช่องคลอดได้ หรือแท้งบุตรได้นะคะ ส่วนหญิงที่อยู่ในช่วงให้นมบุตรก็ควรบริโภควอเตอร์เครสอย่างระมัดระวัง เพราะปัจจุบันนั้นยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีความปลอดภัยนะคะ ต่อหญิงให้นมบุตร และผู้ป่วยที่มีแผลในกระเพาะอาหารก็ไม่ควรทานนะคะ ที่สำคัญผู้ป่วยโรคไตนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อน หลังจากดูคลิปนี้แล้วทุกคนก็จะทราบประโยชน์ของวอเตอร์เครสและก็จะทราบวิธีการทานอย่างไรให้ปลอดภัยต่อสุขภาพของเรานะคะ และวอเตอร์เครสนั้นก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายมหาศาลที่เรานั้นยังไม่ได้เอานำมากล่าวให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถ สืบค้นดูได้เพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เราเอาประโยชน์แต่ที่สำคัญสำคัญมานำเสนอท่านผู้ชมทราบ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ